เอา Deeroots ไปใช้แล้วเป็นไง
ก็ตอนเนี้ยแตกรากดีมาก
เลย
คือแตกหมดเลยได้3 อาทิตย์อุดรซันชายพวกอะไรพวกนั้นเนี่ย
อ่า อ่าครับ
ตัวเจ้าพญาไวโอเลตพวกเนี้ยโอ้โหรากแตกตั้งแต่กกยันยอด
ครับ
โอ้โห
<laughs> ครับ
แบบยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวที่เจ้าคืออันนี้คือวิเศษชัยชาญถูกต้องไหม
หืม ถูกครับถูกต้อง
อ๋อ แล้วเอา Deeroots ไปใช้แล้วเป็นไง
ก็ตอนเนี้ยแตกรากดีมาก
เลย
คือแตกหมดเลยได้3 อาทิตย์
เลย
ตอนแรกที่ผมซื้อมาแล้วก็ผมใช้ได้3
ครับ
อาทิตย์
ครับ
เพราะว่าผมใช้ผมไม่เคยเลี้ยงกล้วยไม้
อืมครับครับ
แล้วทีนี้ผมอ่ะ คือนึกสนุกไปซื้อกล้วยไม้ป่ามาเลี้ยง
อืมครับ
แล้วมันไม่โตมันแห้ง
เออครับ
มันแห้งใบอ่ะใบมันนะเหมือนกับใบยะคาเลย
<laughs> ครับ
ใช่ครับผมก็คิดว่ามันตาย
อืม
ใช่แล้วผมก็เอาไอ้เนี่ยไปฉีด
อ่า
ไปพ่นแล้วผมก็ทิ้งไว้ไม่ได้สนใจอะไรเราก็ซื้อกล้วยไม้พี่ไปเลี้ยงมั่งอะไรมั่งอย่างนั้นนะ
ครับครับ
แล้วก็ครับแล้วก็ไม่สนใจพอดีมาวันนี้
ครับ
ไปดูโอ้โหแตกกันพึบพับ
<laughs> เหรอ
ใช่ก็เลยโอ้ต้องขอบคุณหน่อยต้องขอบคุณหน่อยเราต้องไปขอบคุณหน่อย
ครับครับ อย่างนี้
อืม
ใช้เบอร์นี้ไหมเดี๋ยวผมทักไลน์เข้าไป
ใช่ใช่ใช่ผมใช้เบอร์นี้
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมทักไลน์เข้าไปครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะได้ถ่ายสภาพให้ดูว่าอีตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วก็
โอเคได้ครับ ได้ครับ
มันออกมันก็โอเคก็สนับสนุนกัน
อันนี้คือเพิ่งจะ เริ่มปลูกใช่ไหม
นะ ถูกผมไม่รู้จักเลยว่าสายพันธุ์อะไร
<laughs> ครับครับครับ
เข้าใจไหมแล้วนี่ไปซื้อไม้เป็นมัดมัดมา
ครับ เออครับ
นึกออกไหมฮะที่มันขายตามเนี่ยตามอะไรทั่วไปนั่นแหละไปเจอกรุงเทพบางอะไรมันก็ซื้อมา
ครับ ครับ ครับ
พอซื้อมาแล้วอ่ะเลี้ยงอะไรมันก็ไม่รอดไม่รอด มันเป็นอย่างนั้น
<laughs> ครับครับครับ
แต่รดน้ำอย่างเดียวไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรแล้วทีนี้ก็ซื้อ
ครับ
Deeroots ของพี่มันใช้
ครับ
คืออย่างเดียวแหละไม่มีอะไรมาเจือปนทั้งนั้นเนี่ยพอทำไม่เป็นเดี๋ยวกลัวมันตายได้นั่นแหละแล้วก็เอามาฉีดฉีดแล้วก็เอาทิ้งไว้ในร่ม
<laughs> ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คือลมมันผ่านได้นะอากาศถ่ายเทได้สะดวกและพื้นเนี่ยมีความชื้น
อ่าครับ ครับ
<coughs> แล้วมันก็แตก
อืมดีครับดีครับ
แล้วว่า
คือมีกำลังใจปลูก <laughs> อย่างเงี้ย
ก็คือว่าแบบมันเหมือนมีตัวช่วย
มีตัวช่วยใช่
ใช่แล้วเราก็ทำงานไปด้วยแล้วก็เออมีความสุขคือเอาง่ายๆอ่ะผมเป็นคนที่ปลูกต้นไม้แล้วตายหมด
ครับ คือ อ่าครับ
ครับมันเป็นคนที่แบบว่าต้องอยู่กับความร้อนอ่ะ
อ่า <laughs> มันเป็นอย่างนั้นไป
เออใช่ผมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผมปลูกอะไรตายหมด
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจากไอ้นี่มากกว่าประสบการณ์อะเพราะว่าไม้บางตัวมันต้องแบบนี้ไม้บางตัวต้องแบบนี้อะครับคือถ้าเราเจอจุดมาเมื่อไหรเนี่ยโอ้โหเลี้ยงงามงามจนแบบดีเหลือเกินครับ
มัน ครับใช่ แต่ตอนนี้มันมาซื้อบ้านอยู่วิเศษแล้วไง
ครับครับครับ
แล้วทีเนี้ยผมก็เลยมัน มันยังไงอ่ะก็เลยลองเอากล้วยไม้ไปปลูกกับไปตกแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับครับครับ
แล้วทีเนี้ยพอนั้นเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันดีคือแบบมันสวยแล้วมันก็ถูกใจแล้วก็ซื้อต้นไม้อะไรไปปลูกกันแก้เหงาแค่นั้นเองแล้วก็ไปเจอพี่
อืม ครับ ครับ
ครับแล้วทีเนี้ยผมก็เลยเออลองดูซิมันเป็นยังไงวะ
<chuckles>
<laughs> ก็เลยโอเคได้แล้วแล้วทีนี้ก็นึกอยากสนุกก็เลยคุยก็ไม่ได้คุยกับใครแล้วผมว่าคนตัวคนเดียวเนาะไม่มีลูกไม่มีเมีย
อืม ครับครับครับ
แล้วอยากจะเลี้ยงกล้วยไม้เล็กๆอยากจะลองเลี้ยงดูตอนนั้นนะผมซื้ออะไรวะซื้อ
อ่า รู้สึกจะเป็นเพชรหึงหรือไงเนี่ย
เพชรหึงใช่ผมซื้อเพชรหึงไปพี่รอดหมดทุกต้น
อ่า อ่า
ไม่มีตายเลย
ไอตัวนั้นเลี้ยงง่ายครับ
ใช่อันตรงนั้นมันรอดหมดไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้ก็ค่อยๆเลี้ยงแล้วค่อยค่อยๆดูไปเรื่อยๆเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ติดตามพี่ตลอดนะ
ครับครับ คือเนี่ยแหละคือเจตนาของผมตั้งแต่แรกว่าผมอยากจะเห็น
ฮะ หืม
คนหน้าใหม่ๆเข้ามาทำกล้วยไม้มาเล่นกล้วยไม้
อ๋อ
เพราะว่า
ตอนนี้
เดิมทีเนี่ย
ครับ
มันมีแต่คนแก่ๆตอนนี้ถ้าไปสมาคมกล้วยไม้นะ
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันน้อยมาก
ผมรู้จักแค่หวายอะขายตลาดนัดตัดดอกขายไหว้พระเท่านั้นแหละผมรู้จักเท่านั้นแหละอย่างอื่นผมไม่รู้จักเลย
เออครับครับ ครับ ครับ
ผมไม่รู้ด้วย
และอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่อะไรหรอกคือถ้าไปงานสมาคมกล้วยไม้แห่งประเทศไทยนะ
เหรอ
เขาจะเหมือนกับว่า
ครับ
คือเขาไม่บอกกันของพวกเนี้ยเขาไม่สอนกันเขาถือว่าเป็นเคล็ดลับวิชาของแต่ละคนอ่ะ
อ่าฮะ ทีเนี้ยผมซื้อกล้วยไม้ป่ามาคืออะไรไม่รู้อะไรไม่รู้ต้นอะไรไม่รู้แต่ดอกมันน่ะมันมีเม็ดมาเยอะอะ
อืม อืม ครับ อ่า
เม็ดเหลืองๆไอ้ฝักเหลืองๆเนี่ยมันมีเยอะใช่
ครับ ครับครับ ฝักติดมา ครับ
ใช่มันมีฝักเหลืองๆติดมาไอ้ทีเนี้ยไม่รู้ว่าต้นอะไรหรอกไม่เขาบอกมาก็จะลืมไปหมดแล้วล่ะ
ครับ ครับ <laughs>
มันเป็นอย่างนั้นเลยที่บางทีอะพอไปดูคลิปพี่เฮ้ยมันน่าสนุกนะแต่ทีเนี้ยกลัวว่าไม่สำเร็จเพราะว่าอุปกรณ์เครื่องมือเราไม่ครบ
อ่า อ่า ครับ
ใช่
ครับ
นั่นแหละเราก็มามองอยู่ว่าเอ๊ะเราจะประยุกต์ยังไงเราจะนึ่งยังไงว่าจะทำยังไงได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยนึกสนุกคือผมอ่ะมันเป็นคนที่ใช้
<laughs>
ผมชอบแบบนี้อยู่แล้วทางบ้านอ่ะตอนกลางคืนอ่ะผมก็เที่ยวไปฉายดูว่าเฮ้ยมันจะรากมันจะงอกไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs>
แล้วเขาก็ว่าผมบ้า
แนวเดียวกัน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 ผมก็เป็น
เขาก็ว่าผมบ้า บอกเฮ้ยผมไม่ได้บ้านะแต่ผมชอบของผมอะทีเนี้ยมันก็เลยเฮ้ยมันนึกสนุกไงว่าเอ้ยไปเจอพี่
<laughs> เออ
เฮ้ยมันก็มันดีอะมันสนุกดีมันท้าทายดีแล้วเราก็เอ๊ะแล้วทีเนี้ยมันทำอะเราก็กลัวว่าเอ๊ะบ้านเราอะอากาศมันภาคกลางใช่ไหมล่ะ
<laughs> เออ อ่าครับ
มันจะได้ไหมวะอากาศมันจะได้ไหมมันจะดีไหมอะไรไหมมันจะออกไหมอะไรเงี้ย
ได้ได้ มันเป็นแหล่งกล้วยไม้เลยภาคเราอะ
ผมว่านี่ผมมีไอ้นี่มานะเพื่อนอะ
เออ
ไปเอามาให้จากบ้านมือชะนีผมบอกกูจะเลี้ยงรอดไหมวะ
อืม โอ้โหได้ปราบเซียนเลย
ฮะ
ปราบเซียนเลย
ไม่รู้นะ
แต่ประเด็นเทคนิคมันมีนิดเดียว
เหรอ
อย่าไปตั้งหัวมันขึ้นห้อยหัวมันลงรอด
เอาเหรอ
เออ
ใช่ผมตั้งผมใช้
ตั้ง ขึ้นตายหมดเลย
ไอ้นี้มันเอาหัวห้อยอยู่แล้วแหละโอเคผมติดขอนเรียบร้อยแล้วผมว่าหัวห้อยแต่ผมยังไม่กล้าฉีด
เออ อ่ะ
Deeroots ของคุณ <laughs>
ฉีดได้ฉีดได้แต่ประเด็นคืออย่างนี้มือชะนีเนี่ยมันเป็นไม้ที่มันมีขนตามลำต้น
อ๋อเหรอ ใช่ใช่ครับ
แล้วทีนี้ถ้าเราไปตั้งหัวมันขึ้นอ่ะมันอมน้ำ พออมน้ำเข้ามันเน่าตายทุกเม็ด
อ๋อ
<chuckles> ทุกตัวเลย
อ๋อแล้วทีเนี้ยผมมาทำอ่างผมเอาเรือเก่าๆเนี่ยไปวางไว้ไอเรือพลาสติกนะแล้วผมเอาน้ำใส่แล้วผมจะปลูกต้นไอผักกูดอะรอบๆแล้วผมก็เอาไปวางไว้ห่างประมาณสักศอกหนึ่งเพื่อให้ไอมันขึ้นให้มันเลียนแบบธรรมชาติที่บนภาคเหนือผมกลัวมันตาย
อืม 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 ครับ กลัวมันตาย
โอ้แล้วหายากแล้วเสียดาย
เออใช่
ครับแล้วมันก็
แต่ถ้าตายต้องทำใจไอ้ตัวนี้เลี้ยงยากมาก
เฮ้ยไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสผมไม่ได้เสียตังค์
<chuckles> เออเออ เออครับ
เขาเอามาให้เราเฉยๆ add ไลน์ผมเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปให้ดูว่าสภาพมันเป็นอย่างเงี้ย
อ้าวได้ได้
แล้วก็พอดีพอดีมันมีไอ้พวกผมก็ซื้อมา ผมซื้อของพี่ที่รู้จักกันเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มาอยู่ประมาณทัก10ต้นไอ้พวกอุดรซันชายพวกอะไรพวกนั้นน่ะ
ครับ อ่าอ่าอ่าครับ
พวกเจ้าพญาไวโอเลตพวกเนี้ยโอ้โหราก
ครับ
แตกตั้งแต่กกยันยอด โอ้โห
<laughs> ครับ
เออมันก็เลยเฮ้ย
<chuckles>
เดี๋ยวไปต่อยอดให้พี่หน่อยเว้ย
อ่าครับขอบคุณมาก
ก็ว่าเดี๋ยวถ้านั่นมาแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วส่งไปว่าเนี่ยเลี้ยงแบบบ้านๆไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเจือปน
ทำเป็น ไอ้นี่ก็ได้ครับคลิปสั้นๆก็ได้ครับทำเป็นคลิปความยาวประมาณสัก2-3
หึ ผม
นาทีก็ได้แล้วแต่
ว่ามันทำไม่เป็นเขาไม่ได้ทำอะไร
ก็แค่ถ่ายวิดีโอธรรมดาไม่ต้องใส่เสียงก็ได้นะครับ
อ๋อถ่ายวิดีโอ อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวส่งไปให้พี่ดูว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ไปจัดการเอาเอง
อ่าได้ครับ ได้ได้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เนาะถือว่าเป็นลูกค้ากันอะไรกันเนี้ยเดี๋ยวปรึกษากันนะ
ครับครับ อ่าได้ได้ได้
เพราะวันข้างหน้าเนี่ยบางทีอะผมไม่มีครูไม่มีอาจารย์คือแบบผมอยู่ๆผมก็ไปซื้อมาอะไรมาคือ
<chuckles> เออ
เริ่มจากไม้ป่าเพื่อนเอามาให้ก่อน
ครับ
ถูกไหมแล้วทีนี้เราก็เลี้ยงพอเลี้ยงเราก็ไม่รู้จักต้นอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยพอมาเจอบอกงงไปหมดเลยกระเป๋าปิดกระเป๋าเปิดหาเหวแล้ววะเนี่ย
ครับ <chuckles> <laughs>
เออบอกเฮ้ยมันอะไรวะทำไมมันมีเยอะอย่างนี้ว่ามันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงคือเราไม่รู้เราก็ไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูบอกอ๋อมันมีจริงนี่หว่า
<chuckles> เออ ครับ เออครับ
แล้วทีนี้ก็บ้าใหญ่เลยไปซื้อหนังสือมาอ่านอ่านภาษาเสียหมดแล้ว
<chuckles> <laughs> อันเนี้ยไออาการอย่างเงี้ยผมเป็นเมื่อประมาณสัก
นะ
เกือบ20 ปีที่แล้วอ่ะผมครับ
โอเคนะพี่นะเดี๋ยวผมทำงานก่อนขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากครับพี่
ครับครับยินดีครับยินดีครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ